คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนชราที่บ้านของคุณนะฮะควรจะกินไข่ไหมและควรจะกินไข่วันละกี่ฟองครับก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องบอกว่าไข่เนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์มากนะครับแต่ว่าการเอาไข่ให้ผู้สูงอายุทานเนี่ยนะครับจะต้องคำนึงถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับอันที่หนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงเลยคือ โรคที่ผู้สูงอายุเป็นอยู่นะครับถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุที่บ้านคุณนะครับมีภาวะที่เป็นโรคไตนะแล้วก็เป็นโรคไตระยะท้ายๆนะครับหมายถึงระยะ4ระยะ5นะครับอย่างเงี้ยจะต้องจำกัดโปรตีนที่มาจากสัตว์นะครับไข่เนี่ยเป็นโปรตีนสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดมีภาวะที่เป็นโรคไตท้ายๆนะครับ จะต้องระวังเรื่องการกินไข่นะครับอันที่2คือเรื่องของภาวะไขมันสูงนะครับไข่เนี่ยนะฮะตัวไข่แดงนะครับจะมีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันอิ่มตัวค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น ไขมันสูงนะฮะก็จะต้องพยายามหลบไข่แดงนิดนึงมาถึงว่าตอนนี้สมมุติว่าเรากำลังจะให้ผู้สูงอายุที่บ้านกินไข่ใช่ไหมก็เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผู้สูงอายุกินไข่นะครับเอาไข่ขาวก่อนนะไข่ขาวนะครับคิดง่ายๆอย่างนี้เลยถ้าน้ำหนักตัว10กิโลนะครับให้กินไข่1ฟองไข่ขาว1ฟองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้สูงอายุที่บ้านสมมุติน้ำหนักสัก45กิโลนะครับหนักสมมติคุณยายหนัก45กิโลนะครับวันหนึ่งนะครับคุณยายสามารถรับไข่ขาวได้4ฟองนะครับเฉพาะไข่ขาวก่อนนะเฉพาะไข่ขาวก่อนนะ4ฟองนะครับให้ได้4ฟองคราวนี้แต่ว่า4ฟองนี่คือเราคิดว่าอ้าวคุณยายเนี่ยไม่ได้กินไข่อย่างเดียวใช่ไหมคุณอาจจะกินหมูกินเนื้อกินไก่กินกุ้งกินปลานั่นก็ได้โปรตีนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดว่าใครจะให้ไข่ขาวคุณยายนะครับก็4ฟองเป็นอย่างมากนะครับอาจจะ1ฟองก็ได้2ฟองก็ได้3ฟองก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณยายนะอย่างที่บอกต้องไม่ได้เป็นโรคไตระยะท้ายๆนะครับถึงจะรับไข่ขาวได้แบบนี้เนาะ เมื่อกี้เราเอาไข่ขาวปอกมา4ฟองใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่านะครับคุณยายไม่ได้มีภาวะที่ เป็นคอเลสเตอรอลสูงนะครับหรือว่ามีภาวะไขมันสูงนะครับเราก็อาจจะให้คุณยายกินไข่แดงสัก1ฟองหรือ2ฟองอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณยายมีภาวะไขมันสูงมากๆนะครับ เราก็อาจจะต้องลดไข่แดงลงเหลือครึ่งฟองต่อวัน ทำไมโค้ชถึงบอกว่า ไข่แดงเนี่ยยังจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าอะไรครับเพราะในตัวไข่แดงเองเนี่ยนะครับมันจะมีวิตามินจำนวนมากนะครับมีแร่ธาตุจำนวนมากนะมีกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายจำนวนมากเพราะการที่เราไม่ได้กินแต่ไข่ขาวนะครับแล้วกินไข่แดงด้วยเนี่ยก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ทำให้ เหล่านังที่บ้านเนี่ยเนาะได้รับพวกแบบวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุจากไข่แดงซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะครับว่าการกินไข่สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมีประโยชน์แต่ว่าเราจะต้องพิจารณาสิ่งต่างๆที่โค้ชว่าไปเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ประโยชน์จากการกินไข่มากที่สุดครับ